8 อาจารย์ที่ทำการสอนสั่งนารูโตะจนเขานั้นสามารถกลายเป็นโฮคาเงะของหมู่บ้านได้จะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่องนารูโตะทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอสำหรับ 8 อาจารย์สุดแกร่งนะครับที่สอนสั่งนารูโตะมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับว่าจะมีใครกันบ้าง ซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะหลงลืมบางคนไปแล้วนะครับเพราะบางทีเป็นการฝึกช่วงเล็กๆ หรือช่วงสั้นๆเท่านั้นเองโอเค เพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผม เริ่มต้นที่คนแรกนะครับสำหรับอาจารย์อิรุกะ อีกหนึ่งอาจารย์นะครับที่เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของนารูโตะมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นคนที่สอนนารูโตะมาตั้งแต่โรงเรียนนินจาสอนพื้นฐานต่างๆนะครับแล้วก็ยอมรับในตัวของนารูโตะนะครับด้วยก้นบึ้งของหัวใจของเขาเอง ทั้งที่อาจารย์อิรุกะนั้นต้องเสียพ่อกับแม่ของตนเองไปนะครับในเหตุการณ์ที่ก้าวห่างนั้นทำการบุกหมู่บ้านโคโนฮะแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับอาจารย์อิรุกะนะครับก็ไม่ได้โกรธหรือว่าเกลียดในตัวของนารูโตะนะครับแล้วก็ยังเป็นคนที่ยอมรับในตัวของนารูโตะซึ่งวิชาส่วนใหญ่แล้วนะครับนารูโตะในวัยเด็กนั้นที่เป็นพื้นฐานของเขาก็ได้อาจารย์อิรุกะนี่แหละในการสอน ถึงแม้ว่าในวัยเด็กของนารูโตะนั้นจะไม่ค่อยได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับในโรงเรียนนินจานะครับก็คือใช้คาถาเงาแยกร่างอย่างนี้ก็ใช้ได้ไม่ค่อยดีนะครับเงาที่แยกออกมาก็ไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับแต่ถือได้ว่าอาจารย์อิรุกะนะครับผมนับได้ว่าเป็นคนคนหนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตของนารูโตะมากๆเลยนะครับจากเด็กที่คนในหมู่บ้านเกลียดชัง กลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้านได้นะครับเพราะว่ามีแรงหนุนแล้วก็แรงส่งเสริมนะครับในตัวของอาจารย์อิรุกะที่คอยสนับสนุนนะครับในตัวของนารูโตะมาจนถึงทุกวันนี้ คือจริงๆแล้วอาจารย์อิรุกะเนี่ยเปรียบเสมือนกับว่าเป็นพ่อบุญธรรมของนารูโตะเลยก็ว่าได้นะครับเพราะในช่วงเหตุการณ์สำคัญในชีวิตของนารูโตะนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดของเขาหรือช่วงที่เขานะครับ down สุดๆนะครับก็จะมีอาจารย์อิรุกะคอยปลอบโยนจิตใจของเขาเสมอมาเลยนะครับโดยที่อาจารย์อิรุกะนั้นไม่เคยโกรธหรือโทษในตัวของนารูโตะเลยสักครั้งหนึ่งนะครับกลับเป็นคนนะครับที่คอยปลอบโยนนะครับแล้วก็ดูแลจิตใจของนารูโตะมาโดยตลอดเลยตั้งแต่วัยเด็กมาต่อที่คนที่2นะครับสำหรับอาจารย์คาคาชิหัวหน้าหน่วยที่7นะครับในสมัยที่ทางด้านของนารูโตะนั้นเพิ่งเข้านะครับในการเป็นเกะนินเลยนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าหน่วยนี้นะครับก็มักจะมีคนเทพๆเสมอ ซึ่งหลายคนนะครับก็มักจะพูดแหละครับว่าอาจารย์คาคาชิเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็เหมือนกับว่าไปโอนะครับหรือว่าเอาใจทางด้านของซาสึเกะมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนพันปักษาให้กับซาสึเกะแบบนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จริงๆแล้วด้วยสไตล์การต่อสู้นะครับแล้วก็เนตรนะครับของซาสึเกะมันควรค่านะครับหรือว่ามันมีความเหมาะสมนะครับกับท่าพันปักษามากกว่า คือในตัวของนารูโตะนั้นมันไม่ได้มีความเหมาะสมนะครับในการใช้ skill นี้ แต่จริงๆแล้วนะครับอาจารย์คาคาชินะครับก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่รักแล้วก็ดูแลนารูโตะมาโดยตลอดเลย อาจจะเป็นเพราะว่านารูโตะนั้นนะครับเป็นลูกนะครับของอาจารย์ของเขานะครับอย่างมินาโตะแต่จริงๆแล้วอาจารย์คาคาชินะครับก็เป็นคนหนึ่งที่สอนพื้นฐานนารูโตะด้วยเช่นกันนะครับหรือว่ากระสุนวงจักรก็ตามทีที่ทำให้นะครับกระสุนวงจักรของนารูโตะนั้นพัฒนามาได้ไกลขนาดนี้ ก็ส่วนหนึ่งนะครับมาจากอาจารย์คาคาชินะครับในการสอนนารูโตะนะครับเกี่ยวกับเรื่องธาตุต่างๆนะครับว่าเอ้ยธาตุนี้ธาตุนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับนารูโตะใช้ธาตุลมอย่างนี้ครับแล้วก็นำผสมมารวมกันในการฝึกนะครับไม่ว่าจะการที่ว่าให้นารูโตะนั้นทำการแยกเงาหลายๆร่างสิเพราะว่าการแยกเงาหลายร่างนะครับทำให้นารูโตะนั้นสามารถฝึกฝนได้เร็วขึ้นกว่าเดิม คือมันจะมีเทคนิคต่างๆมากมายนะครับที่อาจารย์คาคาชินั้นคอยสอนนารูโตะเสมอและอาจารย์คาคาชินั้นนะครับก็เป็นคนหนึ่งที่คอยสนับสนุนนารูโตะนะครับจากคนที่ตอนแรกนั้นไม่ได้รู้สึกเชื่อใจนารูโตะ 100% คือแบบว่าอาจจะไม่ได้คิดว่านารูโตะนั้นจะทำสิ่งนู้นได้หรือสิ่งนี้ได้แต่พอมาอยู่กับนารูโตะนานเข้านะครับอาจารย์คาคาชินั้นมีความเชื่อใจในตัวของนารูโตะมากๆเลยเช่นที่เขานะครับเคยเชื่อใจในอาจารย์ของเขาอย่างมินาโตะนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่านารูโตะนั้นมีความคล้ายคลึงกับพ่อของนารูโตะมากๆอย่างมินาโตะนะครับหลังจากนั้นอาจารย์คาคาชิก็เชื่อใจในตัวของนารูโตะมาโดยเสมอมาและก็อาจารย์คาคาชิก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่คอยสนับสนุนนารูโตะนั้นให้ก้าวขึ้นมาเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 ของหมู่บ้านได้นะครับโดยการที่เขานั้นสละตำแหน่งของตนเองหรือเป็นการผลักดันและก็เกื้อหนุนนะครับในตัวของนารูโตะนะครับจนได้กลายมาเป็นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 อย่างที่เราได้เห็นเลยแล้วก็มาต่อที่คนที่ 3สำหรับอาจารย์จิรายะนะครับหรือที่นารูโตะเรียกว่าเซียนลามกอีกหนึ่งอาจารย์นะครับที่แฟนๆนารูโตะหลายคนก็ต้องรู้จักกันดีเลยแหละครับเพราะเขานั้นเป็นหนึ่งใน3นินจาในตำนานเป็นอาจารย์นะครับของพ่อนารูโตะอย่างมินาโตะนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์ของนารูโตะด้วยเช่นกันเป็นคนสอนนะครับให้นารูโตะนั้นสามารถใช้นะครับทางด้านของกระสุนวงจักรได้หรือเป็นคนสอนนะครับให้นารูโตะนั้นสามารถใช้คาถาอัญเชิญได้ด้วยเช่นกันนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่นารูโตะสามารถฝึกมาได้นะครับหรือว่าเป็นแรงผลักดันก็ได้นะตั้งแต่จิรายะตายไปเนี่ยให้นารูโตะนั้นนะครับสามารถฝึกฝนนะครับจนกลายเป็นฮีโร่หรือว่าเป็นวีรบุรุษของหมู่บ้านได้ก็มาจากจิรายะเลยนะครับโดยจิรายะนั้นเป็นเหมือนพ่อทูนหัวของทางด้านนารูโตะเพราะชื่อของนารูโตะนั้นนะครับก็ได้มาจากนิยายของทางด้านจิรายะด้วยเหมือนกันซึ่งถือได้ว่าจิรายะนะครับก็เป็นอาจารย์อีกหนึ่งคนที่นารูโตะรักมากๆเลยนะครับจนบางครั้งนะครับนารูโตะนะครับก็อยากจะได้มุมดีๆนะครับหรือมุมความรักนะครับจากจิรายะด้วยเหมือนกันนะครับการที่นารูโตะนั้นสามารถพัฒนาตัวเองมาได้ไกลจนถึงทุกวันนี้จิรายะนะครับเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่านารูโตะนั้นอยากจะทำตามความฝันของตัวเองในการเป็นโฮคาเงะให้ได้นะครับเพื่ออาจารย์ของเขาที่ตายไปแล้วต้องมีความภาคภูมิใจในตัวของเขาให้ได้ในท้ายที่สุดแล้วก็มาต่อที่คนที่4นะครับอย่างอาจารย์เอบิสึนะครับซึ่งจริงแล้วอาจารย์เอบิสึหลายต่อหลายคนอาจจะลืมไปแล้วแหละครับว่าเคยเป็นอาจารย์ของนารูโตะด้วยเช่นกันนะครับโดยการที่เป็นคนสอนเรื่องทฤษฎีกับนารูโตะแหละครับว่าการที่นารูโตะนั้นจะสามารถยืนหรือเดินบนน้ำได้ต้องทำอย่างไรนะครับคือเป็นคนสอนเกี่ยวกับการเรื่องคุมจักระให้กับนารูโตะในตอนแรกนะครับก่อนที่นารูโตะนั้นจะไปได้เจอนะครับกับทางด้านของอาจารย์จิไรยะซึ่งถึงแม้ว่านะครับจะเป็นการฝึกสั้นๆก็ตามทีเถอะครับแต่ผมก็ขอใส่เข้ามาแล้วกันและเขาเนี่ยจริงๆก็ทำตามความฝันของเขาได้นะเพราะเขานะครับอยากจะแบบว่าฝึกให้โคโนฮามารุนะครับกลายเป็นโฮคาเงะให้ได้ในอนาคตนะครับแต่ถึงแม้ว่าโคโนฮามารุในปัจจุบันนี้จะไม่สามารถเป็นโฮคาเงะได้นะครับก็คือนับตามปัจจุบันนะแต่นารูโตะนะครับก็เคยผ่านมือเข้ามาแล้วนะครับในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับจนนารูโตะนั้นก็สามารถกลายเป็นโฮคาเงะของหมู่บ้านได้แล้วก็มาต่อที่คนที่5นะครับสำหรับหัวหน้ายามาโตะนะครับสำหรับหัวหน้ายามาโตะนั้นก็คือมาเป็นหัวหน้าของหน่วยที่ 7 ชั่วคราวนะครับจากการที่ว่าคาคาชินั้นนะครับก็คือบาดเจ็บบ่อยซะเหลือเกินนะครับจนทำให้บางภารกิจนั้นยามาโตะนะครับต้องมาแทนที่อีกทั้งยามาโตะนั้นนะครับเป็นผู้ใช้คาถาไม้ได้สามารถควบคุมนะครับทางด้านก้าวหางในตัวของนารูโตะได้นะครับจึงมีความเหมาะสมมากๆเลยในการที่จะมาเป็นคนนะครับในการคุมหรือว่าสอนนารูโตะนะครับซึ่งทางด้านยามาโตะนั้นจะเป็นคนคอยสอนให้นารูโตะนั้นนะครับทำการคุมทางด้านก้าวหางในตัวของตัวเองให้ได้ ก็คือเอาง่ายๆนะครับเหมือนกับเป็นคนคอยคุมความประพฤตินี่แหละของนารูโตะเลยไม่ว่านารูโตะของเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่แกก็มักจะทำหน้าโหดๆใส่นารูโตะนะครับกลัวกันขี้หดตดหายเลยขนาดนารูโตะนะครับอยากจะไปดูสาวอาบน้ำนะครับอย่างทางด้านซากุระยามาโตะนั้นนะครับก็คอยตักเตือนนะครับด้วยความน่ากลัวนะครับจึงทำให้ยามาโตะก็นับได้ว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งของนารูโตะเลยนะครับในการสอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดต่างๆหรือเป็นการสอนนะครับให้นารูโตะนั้นสามารถควบคุมก้าวหางในตัวของตัวเองได้นะครับโดยการใช้คาถาไม้นี่แหละในการจัดการแล้วก็มาต่อที่คนที่ 6 อย่างซารุโทบิอาซึมะนะครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วแหละครับว่าอาซึมะนั้นเคยสอนนารูโตะนะครับคือตอนนั้นน่ะนารูโตะนะครับเขาพยายามจะหาธาตุของตัวเองครับว่าตัวเองใช้ธาตุอะไร และก็รู้แหละครับว่าตัวเองนั้นใช้ธาตุลมนะครับซึ่งเขาพยายามใช้ธาตุลมในการผสมนะครับกับทางด้านของกระสุนวงจักรของเขาให้ได้แต่ทำยังไงก็ทำไม่ได้สักทีจึงไปขอเคล็ดลับนะครับกับอาจารย์อาซึมะนะครับซึ่งในท้ายที่สุดก็ได้เคล็ดลับนั้นมานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงสั้นๆละกันนะก่อนอาซึมะจะตายไปจึงทำให้นารูโตะนั้นสามารถใช้กระสุนวงจักรลมได้นะครับก็คือแบบโหดมากๆเลยล่ะในตอนท้ายๆของนารูโตะแล้วก็มาต่อที่คนที่7นะครับสำหรับท่านฟุคาซาคุนะครับแห่งภูเขาเมียวโบคุนะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่าเป็นคนที่สอนนะครับให้นารูโตะนั้นสามารถใช้โหมดเซียนได้นะครับซึ่งโหมดเซียนมันจะมีความสำคัญต่อเรื่องมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการจัดการเพนนะครับหรือบุคคลนะครับนินจาบางคนนั้นที่ไม่สามารถใช้นะครับวิชานินจาได้ก็จะใช้โหมดเซียนนี่แหละในการจัดการอีกทั้งยังเป็นคนนะครับที่คอยตีนารูโตะตลอดเลยนะครับในการฝึกโหมดเซียนเพราะหากคนที่ฝึกโหมดเซียนนะครับไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วก็นะครับจะกลายเป็นกบหินยักษ์ตลอดชีวิตเลยจึงทำให้นะครับก็ได้รับการดูแลนะครับจากท่านผู้เฒ่าคนนี้มาโดยตลอดเลยล่ะแล้วก็มาต่อที่คนที่8นะครับสำหรับคนสุดท้ายอย่างคิลเลอร์บีลุงสายแรปนะครับผู้ที่มี8หางนะครับอยู่ในตัวนะครับโดยทางด้านลุงสายแรปอย่างคิลเลอร์บีนั้นเป็นคนสอนให้นารูโตะนะครับทำการดึงนะครับทางด้านจักระของเก้าหางมาอีกทั้งนะครับยังเป็นคนคอยพูดคุยหรือว่าสอนสั่งนารูโตะต่างๆด้วยนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นการดึงจักระนะครับของเก้าหางแล้วหนึ่งนะครับอีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้นะครับเปิดจิตใจนารูโตะนะครับกับทางด้านของเก้าหางได้ด้วยในอนาคตนะครับจนทำให้นารูโตะในภายหลังพี่แกนั้นนะครับก็สามารถใช้โหมดเก้าหางก็ได้นะครับใช้คุรามะอะไรต่างๆมากมายในเรื่องหมดเลยก็มีคิลเลอร์บีนี่แหละเป็นคนคอยสอนนะครับทางด้านวิชาตรงนี้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นอาจารย์ทั้ง8คนนะครับของนารูโตะนะครับจนทำให้เขานั้นสามารถกลายเป็นวีรบุรุษนะครับของหมู่บ้านได้และก็เป็นวีรบุรุษนะครับของโลกนินจาได้ด้วยเช่นกันนะครับอีกไหนเขาจะเป็นถึงโงคังเงะรุ่นที่7ได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันมาจากการสั่งสอนนะครับของอาจารย์ทั้งหมดเลยคือจริงๆมันก็จะมีมากกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนี้ก็คือจะเอามาหลักๆแล้วกันนะกับอาจารย์นะครับที่เคยสอนสั่งทางด้านของนารูโตะเป็นไงกันบ้างครับเรื่องของนารูโตะนะครับที่นำเสนอในวันนี้คือจริงๆช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ทำบ่อยนะครับเป็นเพราะว่าจะทำเกี่ยวกับ Attack on Titan กับทางด้าน One Piece เยอะหน่อยแต่ก็รับประกันได้เลยนะครับว่าเดี๋ยวจะทยอยทำให้ทุกท่านได้รับชมเพิ่มมากขึ้นมากแน่นอนอาจจะทำลงนะครับทางด้าน Facebook Fanpage ก่อนนะครับเพราะว่า YouTube วันหนึ่งเนี่ยมันได้มากแค่สูงสุดนะครับ2คลิปเท่านั้นแหละที่ผมจะลงแต่ถ้า Facebook Fanpage นั้นผมลงได้หลายๆคลิปเลยนะครับต่อวันก็อาจจะลงใน Facebook Fanpage เยอะหน่อยนะครับสำหรับการ์ตูนเรื่องอื่นที่ทำการเสริมแล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานะครับการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะทุกท่านนะครับก็รอรับชมได้เลยและสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับผมขอฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ